อยู่กับท่านสมบัติกาญจนวัฒนานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัด THAI FIGHT สูงเนินนะครับ
ครับผม
จุดประสงค์ของท่านสมบัตินะครับจัด THAI FIGHT ครั้งนี้เพื่ออะไรครับ
ก่อนอื่นผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับกราบขอบพระคุณท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีท่านเทวัญ ลิปตพัลลภ หัวหน้าพรรคชาติพัฒนาและทีม THAI FIGHT ทั้งหมดนะครับที่ได้ จัดมวย THAI FIGHT ขึ้นที่สูงเนินนะครับก็ จุดประสงค์หลักๆเลยต้องการที่จะประชาสัมพันธ์นะครับถึงอำเภอสูงเนินเราอยากให้พี่น้องแฟนๆมวย THAI FIGHT ได้มีโอกาสได้เห็น พระนอน ที่ เมืองเสมาหรือเมืองสูงเนินของเราเนี่ยซึ่งมีอายุมากกว่า 1,300 ปี แล้วก็ยังได้พบกับปราสาทเมืองแขกซึ่งเป็นวัฒนธรรม ระหว่าง ขอมกับวัฒนธรรมของธราวดีอยากให้เห็นความสวยงามของวัฒนธรรมของอำเภอสูงเนินเราว่าอำเภอสูงเนินเรามีสิ่งดีๆเยอะมากครับอันนั้นเป็นจุดประสงค์หลักเลยแล้วก็อยากให้พี่น้อง ชาวสูงเนินไปช่วยเชียร์ THAI FIGHT ด้วยแล้วก็ในโอกาสนี้นะครับอยากจะกราบเรียนพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินและแฟนๆ THAI FIGHT ทั่วประเทศเลยว่าเราเนี่ย วันที่5นะฮะวันที่5ก็จะมีการมอบ บัตร THAI FIGHT นะฮะอยากจะเชิญชวนมารับบัตร THAI FIGHT ที่บริเวณสำนักงานของปั๊มน้ำมันปตท.ซีเกทสูงเนินนี้นะครับเราจะมีบัตร THAI FIGHT ประมาณ500บัตรนะครับมอบให้กับพี่น้อง แฟนๆมวย THAI FIGHT นะครับก็ขอเชิญชวนมาระหว่าง 9 โมงถึงเที่ยงครับก็กราบเรียนพี่น้อง แฟนๆมวยมารับบัตรแล้วก็มาชม THAI FIGHT แล้วก็มาเที่ยวสูงเนินกันครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับอยู่กับท่านไพทูรย์มหาชื่นใจนะครับนายอำเภอสูงเนินนะครับอยากให้ท่านเชิญชวนคนมาชม THAI FIGHT สูงเนินนะครับ
ครับก็ต้องสวัสดีพี่น้องนะครับวันนี้เนี่ยอำเภอสูงเนินเรามีงานใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คืองาน THAI FIGHT สูงเนินนะครับวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 นะครับที่ปราสาทเมืองแขก วันนี้เนี่ยมีนักมวยระดับโลกว่างั้นเถอะนะครับมวยไทยระดับโลกมาจำนวนมากนะครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับเซียนมวยพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับวันที่ 8 มาเที่ยวอำเภอสูงเนินกันนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงมวยชกนะครับเช้าเรามี ในพื้นที่อำเภอสูงเนินเรามีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับมีพระนอนอายุ 1,300 ปีนะครับหินทรายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับมีวัดป่าภูผาสูงนะครับมีน้ำตกวังเนนนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายจุดนะครับปราสาทเมืองแขกปราสาทเมืองกู่ปราสาทเมืองเก่านะครับแล้วก็มีสินค้าโอท็อปมากมายนะครับโดยเฉพาะอาหารเนี่ยอาหารกลางวันที่อำเภอสูงเนินเนี่ยมีอาหารอร่อยมากซาลาเปาทอดนะครับขนมส้มโอนะครับสินค้าต่างๆที่พื้นที่อำเภอสูงเนินมีจำนวนมากนะครับนอกจากนั้นตอนเย็นเนี่ยก็ไปชมมวยที่ คิดว่าเป็นไฟหยุดโลกอีกไฟหนึ่งนะครับของนักมวยไทยกับนักมวยต่างชาติที่มา พบกันที่อำเภอสูงเนินนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับทาง หัวข่าวสูงเนินและก็พี่น้องที่ฟังสื่อออนไลน์ตรงนี้มาเที่ยวสูงเนินของเรานะครับวันที่ 8 เราในฐานะเจ้าภาพผมในอำเภอสูงเนินพร้อมด้วยท่านสจ.และก็ทีมงานหลายๆคนนะครับพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพต้อนรับท่านนะครับด้วยความยินดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับภาคการประชุม วางมาตรการด้านสาธารณสุขนะครับความปลอดภัยและการจัดงาน THAI FIGHT สูงเนินวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับได้รับเกียรติจากท่านไพทูรย์มหาชื่นใจนายอำเภอสูงเนินนะครับร่วมประชุมกับท่านสจ.สมบัติกาญจนวัฒนาที่สำนักงาน ท่านสจ.สมบัตินะครับที่ปั๊มปตท.ประเสริฐสินซีเกทสูงเนินนะครับกับทีมงานท่านสจ.นะครับก็รายงานนะครับการวางมาตรการต่างๆกับท่านในอำเภอสูงเนินนะครับแล้วก็การประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ ของดีสูงเนินนะครับโอท็อปสูงเนินพระนอนสูงเนินนะครับแล้วก็ปราสาทหิน เมืองแขกปางกูนะครับเมืองเก่านะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวสูงเนินเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับก็ดูการประชุมการ วางมาตรการต่างๆของ THAI FIGHT ความคืบหน้านะครับมารับบัตรฟรีนะครับวันที่ 5 นะครับพฤษภาคม 2565 นะครับที่ปั๊มปตท.ประเสริฐสินนะครับสำนักงานท่านสมบัติกาญจนวัฒนานะครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับบัตร 500 ใบนะครับจำนวนจำกัดนะครับมี 500 ใบก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับแฟนหมัดมวยนะครับชม THAI FIGHT สูงเนินด้วยกันครับ นอกจากประชุม THAI FIGHT นะครับก็มีข่าวดีสำหรับนะครับโรงเรียนต่างๆนะครับพระท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับ 53 โรงเรียนนะครับก็ท่านสจ.สมบัติก็ได้รายงานกับท่านนายอำเภอสูงเนินนะครับเพื่อให้สถานศึกษานะครับส่งตัวแทนมามอบรับมอบนะครับก่อนการเข้าถ่ายทอดสดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของอำเภอสูงเนินอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่การมองเห็น การศึกษาของ ลูกๆนะครับชาวอำเภอสูงเนินในงานจัดงาน THAI FIGHT ครั้งนี้นะครับก็ที่ประชุมวันนี้นะครับวันที่ 29 เมษายนนะครับ 2565 นะครับที่สำนักงานสจ.สมบัติกาญจนวัฒนานะครับปั๊มประเสริฐสินนะครับปตท.ข้างซีเกทนั่นเองนะครับก็บรรยากาศการประชุมนะครับก็ตอนนี้แอดมินก็ได้รับเกียรติเชิญมาเป็นสักขีพยานในการประชุมนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์อำเภอสูงเนินของเรานะครับการจัดรายการมวยใหญ่นะครับเป็นรายการดีๆที่ชาวอำเภอสูงเนินไม่ควรพลาดนั่นเองครับ
ในการจัดการแข่งขัน THAI FIGHT ขอเชิญท่านมาร่วมรับมอบท่าน
ครับบรรยากาศนะครับท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับนายอำเภอสูงเนินนะครับแล้วก็ท่านสมบัติกาญจนวัฒนานะครับมาปรึกษาหารือนะครับวางแผนเกี่ยวกับการ จัดงานสูงเนิน THAI FIGHT นะครับที่ปั๊มปตทนะครับข้างบริษัทซีเกทนะครับปตทประเสริฐสินนะครับ วันที่ 5 นะครับท่านที่เป็นแฟนมวยนะครับ มารับบัตรฟรีที่สำนักงานท่านสจสมบัตินะครับ500 ใบนะครับ
โคราชบ้านเรา ร่วมจัด THAI FIGHT สูงเนิน ส่งเสริมการท่องเที่ยว ชุมชนโบราณ 2,000 กว่าปี ต้นกำเนิดเมืองโคราช เร้าใจกับมวยคาดเชือกนำทีมโดยแสนชัย กิติ เต็งหนึ่งปตทไซโยก น้องโอ เวโร และการกลับมาของสุดสาครสอกลิ่นมี พร้อมด้วยเพชรธงชัย แชมป์มวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่ 31 ตัดเชือกกับสุขสวัสดิ์ในศึกอีซูซุคัพซูเปอร์ไฟท์ 2022 ในวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม ณ ปราสาทเมืองแขก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ถ่ายทอดสด เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 8 และ YouTube THAI FIGHT Official